ฉันมีความสุขในทุกวัน ฉันโชคดีในหลายๆเรื่อง ฉันทำอะไรมีความมั่นใจประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ฉันโชคดีหาเงินหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน ล้านบาทได้ง่ายๆในทุกๆวัน ฉันทำอะไรราบรื่นง่ายดายไปหมด ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตฉันทุกวัน ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันโชคดีในหลายๆเรื่อง ฉันทำอะไรมีความมั่นใจประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ฉันโชคดีหาเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนล้านบาทได้โดยง่ายในทุกๆวัน ฉันทำอะไรราบรื่นง่ายดายไปหมด ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตฉันทุกๆวัน ขอบคุณ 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 ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันโชคดีในหลายๆเรื่อง ฉันทำอะไรมีความมั่นใจประสบความสำเร็จได้โดยง่าย ฉันโชคดีหาเงินหลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน ได้โดยง่ายในทุกๆวัน ฉันทำอะไรราบรื่นง่ายดายไปหมด ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิตฉันทุกๆวัน ขอบคุณ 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 ต่อจากนี้ไปชีวิตฉันจะดีขึ้น ชีวิตฉันจะประสบผลสำเร็จ ชีวิตฉันจะมีผู้คนมากมายเข้ามาร่วมธุรกิจกับฉัน ชีวิตฉันต่อจากนี้ไปคือชีวิตที่มั่งคั่ง ขอบคุณ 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 ฉันรักตัวเอง ฉันชื่นชมในตัวของฉัน ฉันเป็นผู้หญิงที่มากด้วยความสามารถ ฉันรักตัวเอง ขอบคุณ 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 จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะฉันเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเหนือกว่าแต่ก่อนแล้ว ฉันมีจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้น เรียนรู้สิ่งที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น มีสติปัญญามากขึ้น ฉลาดมากขึ้น และรู้จักตัวเองมากขึ้น ต่อจากนี้ไปความสัมพันธ์ในครอบครัวของฉันจะดีขึ้น ชีวิตของฉันจะประสบความสำเร็จมากขึ้น มั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีความสุข ความสนุกสนาน ร่าเริงมากขึ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้น ฉันมีพลังขับเคลื่อนที่ไร้ขีดจำกัด มีความสุข ซาบซึ้ง ปิติสุขที่สัมผัสได้จากทุกสิ่งรอบๆตัว ฉันรักชีวิตของฉัน เพราะชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่สุดยอด ฉันมีความสุขกับทุกสิ่งที่จักรวาลประทานมาให้กับฉัน ขอบคุณสิ่งดีๆต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกสิ่งที่งดงามที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณคนดีๆที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณหลายๆคนที่มาทดสอบฉัน ให้ฉันได้เห็นเป็นครู เป็นตัวอย่างที่ดี และที่ไม่ดี ขอบคุณปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ทำให้ฉันเข้มแข็ง เติบโตและฉลาดมากขึ้น ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ให้ฉันได้อยู่ดีอย่างที่เป็นอยู่นี้ และมันจะดีขึ้นและดีขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณอาหารดีๆที่ฉันได้ทาน ขอบคุณที่ฉันได้มีที่อยู่ที่ฉันได้อยู่ตอนนี้ ขอบคุณที่ฉันมีความสุข มีคนดีๆรอบๆตัวอย่างที่เป็นอยู่ ขอบคุณสุขภาพร่างกายของฉันที่สมบูรณ์แข็งแรงอย่างที่เป็นอยู่ขณะนี้ ขอบคุณทุกส่วนของร่างกายที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณเซลล์ในร่างกายทุกเซลล์ของฉันที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอบคุณรูปร่างหน้าตาของฉันที่ดีเท่าที่เป็นอยู่ขณะนี้ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉัน ขอบคุณจักรวาลที่ส่งสิ่งทุกอย่างที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของฉัน ให้ฉันเป็นอย่างที่ฉันเป็นขณะนี้ และเป็นคนที่โชคดีจริงๆ ฉันตกหลุมรักชีวิตของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ